สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่2นะคะในภาคบ่ายในชั่วโมงที่5ซึ่งเป็นเนื้อหาสาระของสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูเจอกับเด็กๆ2ครั้ง ภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายนะคะเพราะฉะนั้นภาคบ่ายนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เด็กๆก็เป็นไงคะ จะต้องฝึกฝนเรียนรู้ในเรื่องของการเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องอะไรคะ เราต้องทำตนเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กที่ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติเป็นหน้าที่ของใครคะลูก หน้าที่ของใครคะ หน้าที่ของคนไทยทุกคนเด็กๆทุกคนก็เป็นคนไทย มีไหมไม่ใช่คนไทยไม่มีนะคะเราอยู่ในประเทศไทยเราก็เป็นคนไทยเกิดเมืองไทยก็มีสัญชาติไทยอยู่แล้วนะคะเอาละก่อนเรียนวันนี้คุณครูสังเกตแล้ววันนี้ มาน่ารักมากเลยเตรียมพร้อมจะฝึกสมาธิเพราะว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น ภาคบ่ายนี้คงไม่หลับนะ เรามาฝึกสมาธิในเพลงดังดอกไม้บานกันดีกว่านะคะเอาละค่ะทั้งหมดยืนขึ้นเดี๋ยวเราจะฝึกเพลงสมาธิ ดังดอกไม้บานกันนะคะ นักเรียนปลายทางด้วยนะคะเดี๋ยวเราฝึก การ สมาธิโดยการใช้ อะไรล่ะอวัยวะของเรานะคะเพื่อที่จะให้อะไรล่ะ ให้ลงจังหวะเพลงแล้วก็เป็นไงลูก ให้เรารู้สึกว่า เราฝึกจิตไปด้วยเด็กๆร้องไปด้วยจะได้จำไปด้วยเราก็จะได้ทั้งอะไรลูกทั้งเนื้อเพลงทั้งสมาธิและก็ความพร้อมนั่นเองนะคะเอาละค่ะทั้งหมด แถวตรง จัดแถว ทั้งหมดแถวตรง เรามาร้องพร้อมๆกันด้วยนะคะร้องได้ยังครับเพลงนี้ ร้องได้แล้วและเราก็ฝึกปฏิบัติด้วยนะคะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันทั้งต้นทางและก็ปลายทาง
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ดัง ฝึกร้องไปด้วยนะคะลูก
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ดัง
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ตอนนี้หลับตาไว้หลับตาไว้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บา ยบาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
วันนี้เด็กๆของคุณครูนะคะฝึกสมาธิได้อย่างเรียบร้อยน่ารักมากเลยนะคะเมื่อเช้าเราได้คะแนนกันไปแล้วกลุ่มละ 1,000 คะแนน นะคะภาคบ่ายนี้อยากได้คะแนนอีกไหมลูก อยากได้ใช่ไหมคะทั้งนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางเพราะฉะนั้นใครอยากได้คะแนนก็ต้องเป็นไงต้องน่ารักหน่อยนะคะต้องเป็นเด็กดีเด็กดีของคุณครูในห้องเรียนก็ต้องเป็นไงคะลูก ฝึกระเบียบนะคะระเบียบวินัยของเราก็คือรู้จักปฏิบัติตนเมื่อเราเรียนเราก็ต้องตั้งใจตั้งใจทำไมคะ ตั้งใจเรียนนั่นเองถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย เราจะได้ประโยชน์ไหมคะลูก ไม่ได้เนาะไม่ใครที่ได้ก็ตัวหนูนะคะตัวหนูได้วันนี้เราก็จะมาคุยต่อกันนะคะถึงเรื่องใน เนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเราเด็กๆจะเห็นว่าสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธคุณครูมีภาพให้ดูนิดหนึ่งเมื่อกี้เด็กๆฝึกสมาธิแล้วทำให้เราเห็นอะไรคะลูกสมาธินั้น ทำให้เรามีจิตใจสบายใช่ไหมคะเด็กๆฝึกบ่อยๆก็จิตใจก็สบายบางคนหลับไปเลยได้ไหมฝึกสมาธิแล้วหลับไปเลยได้ไหมคะลูก ได้นะคะเราฝึกสมาธิให้เราหลับมันก็ทำให้จิตของเราเป็นไง จิตใจของเราก็สบายผ่อนคลายไปด้วยหลับขึ้นหลับแล้วตื่นมาเป็นไงร่างกายเราก็ สบายกายเราก็เป็นไง รู้สึกว่ามีกำลังวังชาขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิ เขาเรียกว่าอยู่ในโอวาทข้อที่3ทำจิตใจให้สงบผ่องใส เด็กๆก็ผ่อนคลาย นอนหลับแล้วตื่นขึ้นมาเป็นไงคะ ก็บอกว่าทำสมาธิก่อนนอนเด็กๆก็นอนนั่นแหละนอนแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็หลับ ตอนกลางคืนนะคะกลางคืนแต่คุณครูฝึกนั่งเนี่ยให้เด็กๆได้รู้จักทำไงเตรียมความพร้อมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเป็นคนดีให้เราเป็นเด็กที่รู้จักหน้าที่ตนเองรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น คนดีมีอะไรบ้างไหนลองบอกคุณครูสักนิดสิ เด็กๆทำดีเช่นอะไรบ้างลูก ช่วยผู้อื่นเช่นช่วยอะไรบ้างคะ ช่วยถือของเห็นไหมช่วยถือของคุณครูนี่ก็ทำความดีแล้ว ทำอะไรอีกคะ เด็กดีเด็กดีปฏิบัติดีทำอะไรได้อีกอะ ผู้หญิงบ้าง เช่นทำอะไรได้อีกทั้งที่บ้านทั้งที่โรงเรียนและก็ในส่วนรวม มาโรงเรียนตั้งใจเรียนกลับไปบ้านก็ตั้งใจเรียนนี่ได้แล้วหนึ่งข้อเรื่องของการทำความดีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าสอนให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขก็เพราะทุกคนต้องทำความดีแล้วก็เป็นไงคะลูก ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะนี่เป็นหลักหัวใจของพระพุทธศาสนามีด้วยกัน3ข้อข้อที่1บอกว่าไม่ทำความชั่วทั้งปวง ไปลักขโมยของผู้อื่นทำความชั่วไหมลูก ทำความชั่วไหมไปขโมยของผู้อื่น ทำความชั่วก็คือทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปขโมยดินสอเพื่อนเนี่ย ดีไหม ทำความดีไหม ไม่ดีนะคะแต่ให้เพื่อนยืมดินสอดีไหม ดีนั่นก็การแบ่งปันช่วยเหลือนะคะนี่เด็กๆเห็นแล้วในชีวิตประจำวันเราอยู่ด้วยกันเราต้องแบ่งปันช่วยเหลือแล้วก็เป็นไงคะลูกมีความรักมีความเมตตาต่อกัน วันนี้ก่อนเรียนคุณครูก็จะมีเรื่องนิทานเกี่ยวกับ การปราบมารของพระพุทธเจ้าอยู่ตอนหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ให้ดูภาพแล้วพระพุทธเจ้าก็คืออะไรลูกเป็นผู้นำของศาสนาพุทธสอนให้เราทำความดีทำความดีแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะ วันนี้ชื่อตอนว่า ปราบช้างตกมันเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้านั้น นะคะ ในสมัยที่พระพุทธเจ้า